สวัสดีวันสงกรานต์ครับคุณผู้ชมครับมาดูข่าวนี่กันครับที่อำเภองาวนั่นตำรวจงาวครับห้องว่าไล่ล่าผู้ต้องหาครับมีคดีติดตัวเกี่ยวกับคดียาเสพติดและก็รวมไปถึงคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่พนักงานด้วยครับสุดท้ายแล้วนายคนนี้ครับหนีไปกบดานอยู่ในบ้านร้างตำรวจนั่นล้อมบ้านเอาไว้ครับไปดูภาพเหตุการณ์จากคลิปวงจรปิดคลิปนี้กันครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับที่เราหันอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นคลิปนะครับกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้เป็นช่วงนาทีระทึกนะครับที่ตำรวจได้วิ่งไล่จับผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วก็ยิงสวนมานะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเที่ยงวันของตะวาครับสิบสองเมษายนผู้สื่อข่าวของเราได้รับรายงานจากจังหวัดลำปางนะครับว่ามีกำลังเจ้าหน้าที่สืบสวนของสภ.งาวครับได้นำหมายจับของศาลจังหวัดลำปางเพื่อที่จะแสดงตัวจับกุมครับนายหนอแก้วที่หมื่นอายุสี่สิบปีครับเป็นคนปงยังคกนะฮะอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางซึ่งได้หลบหนีในคดียาเสพติดและก็อาวุธปืนครับพยายามฆ่าเจ้าพนักงานตัวนะฮะโดยที่ไม่ได้ไปรายงานตัวกับศาลจังหวัดลำปางครับหลังจากนั้นศาลจึงได้ออกหมายจับเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา ก่อนที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.งาวครับมาสืบสวนและก็ทราบว่าผู้ต้องหานั้นได้หลบหนีเข้ามาในพื้นที่ บ้านน้ำหลงหมู่สามตำบลแม่ตีบอำเภองาวจังหวัดลำปางเมื่อกำลังเจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับอย่างเขาหันตรงนี้ฮะเป็นถนนภายในหมู่บ้านครับพอไปถึงกับพบกับนายนอแก้วเนี่ยฮะที่หมื่นยืนอยู่ฮะในหมู่บ้านจึงได้แสดงตัวนะครับและก็หมายจับยื่นให้กับนายนอแก้วพอครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับเมื่อนายนอแก้วหันว่าเป็นเจ้าหน้าที่ครับคุณผู้ชมครับก็จึงได้วิ่งหลบหนีเข้าไปพร้อมกับจักปืนขึ้นมายิงเจ้าหน้าที่ด้วยครับหลายนัดเพื่อที่จะเปิดทางหนีทำให้เจ้าหน้าที่นั่นต้องวิ่งหลบกระสุนกันจ้าละวันเลยครับแล้วก็มีการยิงสวนกันไปสวนกันมาท่ามกลางความตกใจของเจ้าบ้านครับในพื้นที่เนี่ยฮะอย่างที่เราเห็นในคลิปนะครับลองฟังเสียงปืนนะฮะในขณะที่มีการดวลปืนเกิดขึ้นในหมู่บ้านครับ ซึ่งภาพที่เราหันตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับพร้อมกับเสียงนั่นก็เป็นกล้องวงจรปิดของชาวบ้านครับที่สามารถบันทึกภาพนาทีวิ่งไล่นะฮะ แล้วก็ได้ยินเสียงปืนปึ้งปังนะครับยิงกันไปยิงกันมาอยู่หลายนัดก่อนที่นายนอแก้วจะได้วิ่งเข้าไปหลบตัวนะฮะซ่อนอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งครับซึ่งไม่ได้ห่างจากจุดที่พบครั้งแรกเราได้นักนะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้กระจายกำลังกันล้อมบ้านหลังนั้นเอาไว้พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภองาวผู้ใหญ่บ้านและก็ญาติๆของนายนอแก้วเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเข้ามาเจรจาเกลี้ยกล่อมให้นายนอแก้วนั้น ยอมที่จะมอบตัวเวลาล่วงเลยผ่านไปกว่าชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับระหว่างที่นายนอแก้วซ่อนตัวอยู่ในบ้านร้างนั่นนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้ยิงปืนสวนออกมาหลายนัดทำให้เจ้าหน้าที่นั่นรวมถึงเจ้าบ้านในละแวกนั่นนะครับ ต้องหนีออกห่างเพราะว่าเกรงจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นกระทั่งเวลาผ่านไปกว่าชั่วโมงครับก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแหมหนึ่งนัดครับก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงจนกระทั่งเวลาล่วงผ่านไปครับความเงียบก็ปกคลุมเข้ามาเจ้าหน้าที่จึงปูทางเข้าไปนะครับพร้อมกับอาวุธปืนแล้วก็เข้าไปตรวจค้นนะครับปรากฏว่าไปพบกับนายนอแก้วนั่นได้ใจอาวุธปืนปลิดชีพตัวเองเสียชีวิตครับในสภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ใต้ปื้นบ้านไม้นะครับที่ยกสูงจากปื้นดินประมาณเกิ่งเมตรครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่เสียชีวิตแล้วนะฮะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยาการลำปางครับรวมเข้าตรวจสอบจากการตรวจสอบครับพบว่ามือขวานั้นยังกำปืนแน่นอยู่ครับขนาดจุดสองสองแบบไทยประดิษฐ์โดยที่บริเวณขมับด้านขวานั้นมีรอยกระสุนนะครับหนึ่งรูเจาะทะลุเข้าไปจากการตรวจสภาพศพครับก็พบบาดแผลตรงอื่นแต่อย่างใดนะฮะ จึงได้นำร่างไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลงาว ผู้สื่อข่าวลำปางโพสต์ของเราครับก็เลยได้โทรศัพท์นะครับสอบถามทางด้านของพันตำรวจเอกสมพงษ์บุญมาประเสริฐครับผู้กำกับการสภ.งาวก็ได้เปิดเผยว่าผู้ต้องหานั้นมีหมายจับของศาลจังหวัดลำปางครับในคดีเกี่ยวกับพรบยาเสพติดและก็คดีอาวุธปืนโดยตีนายนอแก้วเนี่ยครับก็ได้หลบหนีการจับกุมเจ้าหน้าที่มาอยู่ในบริเวณป่าจนกระทั่งเมื่อช่วงเที่ยงของ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ได้รับแจ้งว่าผู้ต้องหานั้นได้เข้ามาในพื้นที่บริเวณหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ จึงได้สั่งการให้กับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็มาพบว่าผู้ต้องหานั้นมายืนอยู่ในถนนภายในหมู่บ้านแห่งนี้แหละครับจึงได้แสดงตัวจับกุมแต่ว่าผู้ต้องหานั่นก็ไหวตัวทันครับแล้วก็วิ่งหลบหนีจนกระทั่งเกิดเหตุระทึกขึ้นดังกล่าวนี่แหละครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่ายาเสพติดนั่นจบบ่สวยสักรายครับอย่างรายนี้นั่นก็ต้องจบชีวิตลงแล้วก็ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สร้างความสะเทือนใจนะครับและก็สร้างความระทึกใจให้กับทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็รวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ